เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sd Gundam นะครับ Eternal นะครับ วันนี้ขออนุญาตมาบอกวิธีการเอ่ออัพดาวทั้งตัว เอส อาร์ แล้วก็ตัว ยู อาร์ แบบสายฟรีสายเติมน้อยนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกคือถ้าเป็นสายเติมเขากดอัดได้รัวๆเลยไงแต่ถ้าเป็นสายเอ่อฟรีอย่างเงี้ยมันก็ต้องค่อยๆทำนะครับ แต่ว่ามีก็ว่าผู้เล่นทุกคนสามารถทำได้แน่นอนเห็นปะหนึ่งเดือนเราสามารถซื้อ ยู อาร์ ได้ถึงสองนะครับ แต่จะเป็นราคาที่เพิ่มขึ้นเท่านึง แล้วก็ เอส เอส อาร์ เอส อาร์ นี่เลยราคาแค่ สี่ร้อย เอ้ย ตอนแรกมันมีขาย สอง อัน อันแรกขาย สองร้อย แล้วก็ สี่ร้อย นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้หมีแนะนำว่า เอ่อ แล้วแต่สายเลยอะใครจะปั้นทีม เอส เอส อาร์ ยู อาร์ ก็เลือกเอานะครับ แต่ว่าสายฟรีก็สามารถที่จะ ยู อาร์ สาม ดาวทุกตัวได้ แต่อาจจะแบบเดือนนี้ฉันซื้อ สอง อีกเดือนหน้าฉันซื้อ สอง ไปเรื่อยๆนะครับ อ่ะ ต่อไปวิธีการปั้นปั๊มนะครับ เพชรดาวลุงทำยังไงใช่ไหมครับ อันนี้แบบ easy โบเลยนะ อ่ะ กดคำว่าอัปเกรดอันที่สองนะครับ เพื่อนๆกดคำสั่งตรงกลางคำว่า disk เห็นตรงคำสั่งตรง state มาขึ้นมานิดนึงคำว่า disk นะครับ อ่ะ กดลบได้เลยครับ นี่ เหรียญดาวได้จากการย่อยหุ่นนั่นเอง เห็นไหมถ้าเป็นหุ่น เอส อาร์ จะได้อยู่ที่ สิบ ดาวนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหุ่นทั่วๆไป เอ่อ เนี่ย สีส้มอย่างเงี้ยจะได้แค่หนึ่ง เว้ย ไม่ได้ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวนะ มันจะมีอีกไทป์หนึ่งอะ สีม่วงปะเออเวลาย่อยอย่างเงี้ยบางตัวมันจะเหมือนแบบล็อกมาให้เราอย่างเงี้ยให้เพื่อนๆกดค้างไปที่ตัวครับ เสร็จแล้วเป็นไงครับ กดปลดเลยครับ นี่คำว่าหัวใจข้างล่างเห็นไหมขวากลางเห็นไหมครับ เสร็จแล้วเพื่อนๆกดย่อยเลยครับ นี่ได้เห็นไหมได้สองเหรียญ ก็อันนี้มีบอกได้เลยนะ เราอยากมีเหรียญเท่าไหร่ก็มีได้ครับ ก็คือแค่เราไปปั๊มด่านเท่านั้นเอง แต่ว่าเหรียญก็จะได้ตามระดับเอ่อระดับคลาสของหุ่นนะครับ ประมาณนี้อ่ะต่อไปเป็นในส่วนการปั๊มนะครับ ปั๊มปั๊มเหรียญได้ไม่ไม่มีอะไรยากเลยครับ ก็คือกดผ่านด่านนั่นเองเห็นไหมเนี่ยมันจะมีบอกอยู่แล้วเห็นไหมครับแต่ละด่านอ้าวผ่านตัวนี้เห็นไหมผ่านด่านนี้ก็จะมีโอกาสออกตัวนี้นะครับ ซึ่งก็อย่างที่บอกครับ เราก็ไปปั๊มสตีน่าตรงขวาบนเลยก็ได้ ก็คือใช้เจ้าขวดตรงนี้มันจะมีแจกอยู่แล้วประมาณ สิบถึงสิบห้า ขวดนี่แหละเสร็จแล้วเพื่อนๆก็ทำอะไรครับ กดผ่านด่านเลยครับเนี่ยกดไถไปเลยเนี่ยเนี่ยอย่างมีก็กดเนี่ยวันหนึ่งรีสามรีสามไปเลยแต่อันนี้แนะนำสักนิดนึงนะครับ ถ้าเกิดสมมุติเราจะเล่นซีรีส์ไหนให้ไปกดที่ซีรีส์นั้น เพราะว่ามันจะได้ตัวหุ่นครับที่เราเอาไปทำซีรีส์นั้นจะดีกว่า อันนี้แค่เป็นการแนะนำนะครับ แต่เป็นไปได้ให้ผ่าน hard ครับ ถ้าเกิดผ่าน hard ได้เนี่ย เอ่อสไตล์รูทสไตล์รูทเป็น เอส เอส อาร์ นะ มันจะย่อยได้สิบเหรียญจะดีกว่า ก็ประมาณนี้ แต่ว่า hard มันจะมีปัญหาคือมันจะมีแค่สามด่านแล้วกดได้แค่วันละสามแต่ว่าเพื่อนๆสามารถลงกดเรื่อยๆได้ อันนี้แนะนำนะ ถ้าเกิดเป็นของหมีอ่ะ ถ้าเกิดเป็นของหมีอ่ะหมีเปิดใน UgPhone ก็คือสมมุติเข้าไปเล่นเนี่ยโหด่าน hard อ่ะถ้าไม่ได้กดเอ่อผ่านไปเลยเนี่ยประมาณห้านาทีได้ครับหมีกดใน UgPhone พอเริ่มฉากก็ปล่อยไปเลยแล้วหมีก็ไปเล่นเกมอื่นแล้วก็กลับมาหมีทำอย่างเงี้ยแหละง่ายๆเลย เพราะนั้นเราสามารถฟาร์มทั้งวันทั้งคืนได้เลยครับ ก็ประมาณนี้แหละครับ เรียบร้อยสำหรับการปั๊มเหรียญนะครับ แล้วก็เพื่อนๆก็สามารถเอาเหรียญเนี่ยไปแลกเอ่อเหรียญฟรีเลย เอ เอส อาร์ ได้สองเหรียญแล้วก็เหรียญ ยู อาร์ ฟรีอีกสองเหรียญนะครับ ใช้เหรียญ ยู อาร์ ไงก็แนะนำเลยใส่ Freedom กับ เอ็กซ์ ตัวแบก แต่แต่ถ้าถาม Freedom แบกมากกว่าสำหรับหมีนะ อ่า หรือว่าเพื่อนๆจะแบบเอาไปใส่ตัวที่ผสมเอาก็ได้ หรือตัวที่ชอบก็สามารถจัดได้อ๋อแล้วก็เต้าเหรียญ U เหรียญ เอ เอส อาร์ เนี่ยเพื่อนๆสามารถกดซื้อแพ็คได้ครับ ถ้าเราผ่านด่านจบบทอ่ะมันจะมีแพ็คมาขาย ถ้าถ้าผ่านห้าซีรีส์มันก็มีห้าเหรียญเลย แพ็คหนึ่งสองร้อยบาท เพื่อนๆสามารถซื้อแล้วอัดตัว เอ เอส อาร์ ให้ครบแค่นี้ก็เก่งโคตรแล้วครับ เก่งกว่า ยู อาร์ อีกถ้าสามดาวนะ ประมาณนี้นะครับ อ่าเผื่อใครมีคำถามได้ก็มาใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ อ่าแล้วเจอกันนะครับ